สบายดีพี่น้องไปสุขุสุคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเลย มันนี่ก็เขามาหาครอบครัวนางแดงว่าแตงเนาะ มันนี่ก็ได้สร้างใหม่มาเลยเด้อพี่น้องเนาะ สร้างใหม่มาลงมือเรียบร้อยแล้วมาแต่เสาโหลึกจักที่ไม่ได้ สร้างกะ คนที่ว่าเห็นบ้านนางร้อยอะไรพี่น้องเอ้ย สั่งโงสั่งโงสั่งโง เป็นยาก เขาก็อยากลืมๆสี่คน คือสีแหละไว้อยู่ตรงเนาะเพิ่นเอาเพิ่นเอาคนหลายมัน แต่ว่าลูกเพิ่นบ่ได้มานำดอกเพราะว่ามันไกล มันไกลเราบ่ได้มาบ่มีผู้ บ่งัวบ่หยังว่าซั่น พักนี่ยามมื้อเช้ามันงามงามจะอ่อน เขียวแล้วบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้นี่พี่น้อง ใส่แต่พุ่น ถ้าแม่นใส่ปุ๋ยนี่ให้สิงามไวให้สิเขียวกว่านี้
โอ้เอาแป้นกันเลยบ่เดือนนี้ แป้นกันโลดเนาะ
ปูแล้วบ่
มาแล้วแป้นปูขึ้นเลย
คือสิ คือสิจวดแท้
สบายดีสบายดีครับ
สบายดี
สี่คนเลยว่าสั่งเนี่ย ชงสิไปไวแท้ เพื่อนน่ะนะชงสิแล้วไว
เอออย่าว่าได้ว่าสั่งไปไว
มาเพื่อนแล้วเฮ้ย
<laughs>
ไปได้มาเห็นตัวจริงแหละสั่งโง่
ดังเธอแล้วบ่วางกระตังนะ ตังวงหันแล้วบ่ดัง
อ่าก็แล้วแต่ ก็เบิ่งนั่นแหละ
ปูเรียบร้อยเนาะ แล้วบ่ปูบ่นี่
เนี่ยก็ได้แปดบ่พอ
แม่นบ่
บ่พอ
เออ แม่นบ่พอ
ไม่ข้าวเลย ไม่ข้าวในท้องบ่
ต่อ
โอเค
ต่อได้ที่ ต่อกับบ่ต่อตัวใดสิดีกว่ากัน
ก็บ่ต่อนั่นแหละมันดี
ตัวบ่ต่อบ่ ได้ไหมหั่นน่ะตัวบ่ต่อ
เอามันก็สิเหลือหลายตัวซะบัดนี้หรือจั่งใดเหลือเอาไว้
บ่ คันเราบ่ต่อ
แล้วตัวเก่าได้ซะ
ตัวเก่าก็ เฮ็ดอย่างอื่นบ่
อ้าว
อืมหาว่าเฮ็ดแนวอื่นนั่นแหละ
สิใส่จักโตคันว่าบ่ต่อน่ะ
จังหวะ
เดี๋ยวเจ้าก็ให้เราคิด ให้สร้างคิดแล้วก็ สั่งมาทีเดียวเลย ว่าอีหยังแหน่บ่พอ
บ่แล้วเพิ่นว่า ตั้งมองหันแล้วก็สิโยสิยาวทางนี้ ทางนั้นมันสั้น
แม่นทางนั้นสันทางนี้ยาว
อืมทางนี้ยาวสิโยนะ เป็นสี่ของผม สี่สามเจ็ด เจ็ดโต
เจ็ดโต
ทางนั้นสี่โตบ่ ข้างนั้นน่ะ
ทางนี้มันทึกซี่
ทางนี้ถึกสี่
แม่ประมาณทึกซี่ สิยาวทางนี้แต่ว่า ยาวทางนี้
แม่น
เพราะว่าทางดังเสามีแต่ตัดขึ้นให้มันสูง
คือบ่เอาผ่าเอาผ่ายางเอามามาปก
โอ้ให้นี่
ตะปูหกก็มีอยู่อยู่ไสว่าตะปูหก
ผ่ายางเลย อ้าว
ใส่ตอกแต่ตะปูแปด
ถามเขา
ปูแปดเลยแต่นะ เสื้อในลาดนั่นเลย
เออ
จะจะซื้อมาอยู่บ่แม่นบ่
ซื้อมาอยู่ก็บ่ได้เอามาซ้ำมื้อนี้
เห็นไหม
อ้าว
เขาจะเอายังต่อ
อ่ะลืม
จากจะลงยังจากรถ
เออเดี๋ยวจะไปซื้อให้ดอกอยู่ห้างเวียดนี่แหละ
มาไปซื้อเดี๋ยวนี้แล้วสิตอก
เอาใช้เอามากับแจรถนะ
ไปซื้อเดี๋ยวนี้
ไปกันแกรถได้นะ
ยืมรถจักรแหน่จักคันหนึ่ง
สัตว์ก็ให้เขาเจ้าได้ไปซื้อให้
ว่าซื้อน้ำแข็งเมื่อยมานำเด้อ
บ่ข้อยไปซื้อเองก็ได้ดอก
มันเบานะ
ฮะ
มันว่าสามขวดกับเป๊ปซี่ปังนึง
หากินเป๊ปซี่นะ
เจ้าของนี่แหละ
โอ้
เอาตะปูโล
ขอ
ตะปูหกตะปูหก
หนึ่งบ่
โอ้
เอาโลหนึ่งก่อนบ่
จ้าจ้า อันสองโลก็เอามาแล้วนะ เอาเอามาเพื่อไว้สองโลก่อน
สองหกสองโลเนาะ
จ้าจ้า
สองโล
ต่อตะปูแปดมันแตก ทำให้มันตะปู
เอา ค่อยขึ้นไปผูกก่อนใช่ค่ะ
บ่
ขาดจักแผ่นแปดนะ
จังว่า
จังว่ายัง
ไปเบิ่งก่อน
จังหวะ
เบิ่งก่อน ประมาณสิบบ่
อ๋อ
ไปเบิ่งก่อนต่อเบิ่งก่อน
ต่อมาก่อน บ่ฮู้ว่าเป็นปูนี่เท่าใด เศร้าบ่
สาวสองแผน
เศร้าแม่นบ่
สาวสอง
เศร้าสองแต่แป้นพ้าน่ะสี่สิบ
สี่สิบอาจจะพออยู่แล้วแต่ว่า แม่จะต้อง
อืม
พอ สี่โอ้ย
คือว่าผ่าย่างนั่นมามันมุง
ไป
เอาอยู่บ่
มันบ่แดดนะหัวหน้า
โอ้ยอ้าว บ่บ่ได้แดดตอนนี้เพิ่นว่าบ่แดดบ่แดด
ญาติว่าแดดฮะ
แก้รถคันไหนดิ
สิสินั่นล่ะ
เอา
มีมีมีกระจกนะเรามีน้ำลาย
เอากระแจไปบ่จักรถคันใดอีกล่ะ
อ่าตัวนั้นแหละ
ข้าวเขาเวียนกันก็
เขาหน้าไปแล้ว
ไปซื้อน้ำก็ได้
เฮ้ย
บ่เข้าบ่เข้าตอกเด้อ
เอาเอา มองอันทมน้ำลายเนี่ยเนาะ เอาซ้ำนี่ไรที่มันแบบ ย่านเหี่ยวลูกเพิ่นบ่อันตกลาง <laughs> จงไว้แน่
อืม ลงมาเหี่ยวอยู่ลุ่มโลด ไอ
บ่แล้วลูกหน่อยดิ
เออลูกน้อยบ่
เออ อันนี้มันตกป้อง
ไปดอกเขาใส่พืช
<laughs> ย่านคือ
เขาใส่ ฮะ
มือได้ลืมก็ลืมไม่ใช่ว่าลูก
ยันคือในเฮือนนะบ่
เออเบิ่งงานน่ะปั๊ดที่ พอที่ปูสาดนะ
อืม อ่ะ
ลืมแต่เหี่ยวตลอด
ใส่เปิดตลอดบ่
อืมหมอนั้นลืมใส่ตลอด
ไปร้อยนะบ่ บ่มีบ่มี
บอก
บ่มีแพมเพิร์ส แต่ว่าอันนี้น่ะ ใส่บ่ไหว มาแต่เช้าเลยเนาะ
อันนี้ก็ตัดสินใจใส่จักสิดึงบ่แล้วจักบ่ได้ปูก่อนจักบ่
อันใด
แล้วปูแป้นใส่ตรงนั่นแหล้ว ว่าสิถึงบ่เอาใส่ก่อน
อ่า
ว่าตัวเป็นมาเอาห่างๆนะจังหน่อย
ที่รถนะ
ฮะ
เพื่อมันอันนั้น
เอา
เพื่อมันอีหยังเกาะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวนะ
เพื่อมันเหี่ยว
ยังสิเหี่ยวบ่
เหี่ยวได้
เหี่ยวแล้ว
เพื่อนนางร้อยนางก็เหี่ยว
ตัวนี้ไม่เป็นเนาะ
พอมันเหี่ยวมันก็เป็นหูหมดแหละ
ไม่ก็ปาดใหม่ๆนั่นตัวน่ะ มันต้อง
แม่นใช่บ่
ไม่ปูห้องตอน เอาปูห้องกันที่ที่สองข้างนี่ได้ใช่ไหม
ครับครับขาดนะ
อืม อันนี้เป็นเก่าติ
แปด
เขาว่าไม้อ่อนคือกันไม้คือกัน
ไม่ ใครนี่
ใช่แน่บ่ อ่านเดียวกัน
ตัวนั้นยังเป็นน้ำเสยเขาตัดมาน้ำจ้ะจ้ะโอ้
แม่นบ่ คือว่าอะไรยามฝน
เนาะ
อือ อันนี้มันบ่มีฝนแล้ว
เพื่อเรียนได้
เขาจะกบเบิด แป้งเขากบเบิดแล้วบ่เนาะ
ก็เพื่อว่าไปไปนี่แล้ว
แป้งปูว่าพ่อกะ แอมก่อนแล้วแหละ
ก็ได้
<laughs> ตัวมันบ่พอแล้วก็มานั่นน้ำหลังบาด
ได้
เนาะ
ได้ครับ
เอาตัวมันพอก่อน เฮ็ดถ้าเอาตัวนี้มาดิ จักว่าสิแล้วก่อนอาทิตย์หนึ่งว่าจักนี่เนาะ
ประมาณประมาณนั้นแหละตอนมันครบไม่ครบก็ประมาณนั้น
อ่า
กันไม่ครบมันสิไหวอยู่
ขอว่าญาติสองมือสามมือก็แล้วบ่จัก
ยังว่า
เนาะ ขนาดเฮือนนางร้อยยังอัน เขาเดียว อัดของครบ ลงมือละพี่น้องเอ้ย ปูนั่นแล้ว ขึ้นยากๆเลยตั้งหน่อยแล้วมันสูงกว่าเฮือนหลังนั้น
แมนแมน
แล้วไวอยู่ดอกเพราะว่าหลายคน ก็ เสานี่มันก็ต้องได้ตัดเลยนี่เนาะ เสานี่ได้ตัดอยู่บ่
ตัดแล้วสองต้นเลย
ตัดแล้ว ตัดตัดที่นู่น
จักแร้นี่นะอันสั่งตัดกันมื้อน่ะได้ เออ พากันงงกันแล้วก็ตัดกันไป ถือบ่ถือ บ่าวลาวแล้วเป็นคนอันให้ตัด
โอ้
<laughs> บ่จักลายเด้จ้ะ อะไรแป้นปูนะเขาเจ้าอันเขาเจ้ากบเบิดแล้วบ่เนาะ กบเบิดแล้วเนาะ
ก็ยั่งก็ยั่ง
อ้าว
จักได้
เขาแบบคือบ่อยากไปกบบาดนะ
กบกบไม่ได้กบ เออ ก็ตึกเยอะที่
ไปที่เชิญ
โทรศัพท์สิฮ้อนแดดเด้อ
เนี่ยมันสิออกออก ออกเสียดาย
เสียดายยังนั่นน่ะ
นะ
เพราะว่าได้เสียดายกลับใหม่
แล้วเปลือกนี่ตัดออก
เลือกมาในชิลา
โอ้ยเสียดายเปลือกมันให้ได้บาด
ให้มันถึกให้มันใหญ่ขึ้นก็ เปลือกมันออกหมดก็เลยย้อย
เออจุ๊บเจ้าเนี่ยอยู่บ้านกะล่างเบิดบ่
แม่
อืม
แค่นี้หนาวสองเนาะ
ว่า หมอไปซื้อน่านไปหอดใช้เนาะไปซื้อตะปูนี่
มาตะโกหกนั่งหก มันแตกกัน ปะมันดูแตก
ผู้เลื่อยผู้ตอกผู้ปู
เป็นตาข้อ
มันก็เลยไว
ต่อ
ถ้าแม่นว่าแป้นครบเนี่ยก็แล้วเอามานี่พี่น้องเอ้ยโอ้
ละ
เตียงเลย
เรื่องอะไร ตารางเนาะ
ไปซื้อตะปูกับน้ำ
เปลี่ยนได้
เอาเอาเอาพา ยังบ่นั่นหรอก
เปลี่ยน
เตียง
ปลาย ก็ทางนั้น
นั่นเลยนะ
อืม
บ่ได้บ่เพียงเตียงนำ เลือกติด
จักไป
เราจะเป็นเป็นแบบนี้
จะพ่อมันจังอันนั้นเนาะเพื่อน ไก่
เป็นหยัง
ขอบคุณขอบคุณ
เอาไก่คือน่าจะขึ้นเลย
นี่เขาขึ้นมาเลิกซ้ำ
เออ
คือคืออยู่ว่ะ
เอา พอก็สิขึ้นไปเบิ่งคือกัน
เป็นไงนะ
เอาคือถือให้หน่อย
กินทำไมเฮ้า มันก็สร้างคนเฮ็ดให้ได้
เอายัง
จะเบิ่งเด้อ
เกียร์เอาเกียร์เอา
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเดี๋ยวเอา
แป้นตัวนี้เออเออตัวตัดเนาะแป้นที่ตัดเนาะตัวนี้เนาะ
เกียร์เอาเกียร์ เกียร์เกียร์ เกียร์เกียร์
อย่า นี่เด้พี่น้องอาเชียว ขึ้นมาประเดิมเลยได้ ขึ้นมาประเดิมเฮือนนางแดงเลย เอา
เปลี่ยนแต่ดังมันบ่พอนะ
ฮะ
เปลี่ยนแต่ดังมันบ่
ทางก็บ่
ดัง
แต่ว่ามันตามโทษบ่
แล้วแต่เลยผม
ว่าแล้วเบิ่งก่อน
เนาะคันพอดีแล้วก็พอดี
เพราะว่าตัวนี้ให้มันตรงตามไหนได้ ตัวนี้นะ ให้มันยืดออกไปยากไหนได้ นั่นนั่นน่ะ เอาไว้บนปากนะ เอาเนี่ยไปเบิ่งใกล้
ชี้ได้นะเสาตัวนี้นะถ้าเราอยากได้ เขาพว่ามันคักแล้วมันไหม้แก่นนะซั่น
อืม
ก็แม่นอยู่
ไม่แกนเนาะ
ไหม้แก่นมันหัก จักมันเป็นอะไรมันดอกๆอะไรบ่ฮู้
อันนี้ก็ติดไป อะไร
ขีดทั้งนั้นนะ
ตัดไปเลย เอาเด้อนะ
อ่อน เขากบบ่เกี่ยงปานใด
สอง
เศร้าแผ่นบ่
เอาเลยบ่ สอง
อ๋อเศร้าสอง
คือว่าลุงลุงนั่งสองแล้วเอาขึ้นมา
ไป
แม่นแป้นนั่น
แต่สายจะมันหนาก็เอาขึ้นมาใส่แล้วนะ เพราะมันหนาเนี่ย
แต่ว่าสั่งแป้นมันพูดมาสั่งกัน
มันหนาก็ไปใส่เลย
ยันเขาเพื่อให้
แน่ก็สี่สิบ
เอาบัตรสีเบื่อบ่ลุง
ยันว่า
โอ้ย
บ่บ่
แบบอันขาประจำเนาะ
แม่
ว่าแล้วยันเขาเป็นขาประจำมันแถม
ครับผม โอ้ยยังหึงแล้วก็สิแถมให้
อย่างหึงเลย
แถมหยังแถมแป้นนะ
แม่
โอ้ยมีแต่เขาจะคิดเพิ่ม ค่าน้ำมัน
แบบขาประจำกับบ่แทบ
สั่งหน่อยเขาก็ให้ส่งเขาคิดค่าน้ำมันเลย นอกจากสั่งหลาย
เจ้าว่าคัน เอ็มเอฟไปห้องตัวนี้
แม่นแม่น
แต่ในระเบียงเบิด
ก็เลยแบบสิใส่แน่น
เออไม่เซ็นนะ
เออใส่ระหว่างนี่บ่ ขอเราเข้าใจว่าทางไหนทางขางทางไหนเลย
บอกลูก โอ้ย
ระเบียงเบิด
เอามาละแนงเนี่ยไปซื้อใช่ไหม
ตัวนี้ก็น่าสิ ระเบียงแต่ข้างหน้ามั้ง
นี่เด้ระเบียง
ที่แนมขึ้นมา
เอาไปเลย
อ่าที่แนมขึ้นมาประมาณที่ประจัก
ค่อยว่า เอ็มเอ็มเอ็มคนนึง
ตามแบบอะนะ ตามแบบเนี่ย มันจะมาสามสี่แผ่นที่ประจัก
อืมประมาณนั้นแหละ เห็นว่าน้อยก็อันเฮ็ดเอาห้องเปิ้งอันนี้ ระเบียงบอนอัน จะอยู่พักผ่อนก็สิล่วงเลยเบิด <laughs> โล่งโล่งเลยวะ
สามสี่แผ่นประมาณ
อ่าไปหัวนี่ก็ไปสามได้
ตัวได้ว่าแต่เพราะว่ามีของเอี่ยมมัน
ใครอยู่ดอกเขาเจ้าบ่ซื้อฟรี
อืม
ของเอี่ยมมันสองกล่อง
ขึ้นจะไปได้เบิด
คือพี่มันก็สิเข้าอยู่ในไปแล้วกัน
ฮะ
<laughs> สิเข้าห้องนี่เลย
อืมไปได้เบิด
ของเอี่ยมมันสองกล่อง มันถือวางได้ในของเอี่ยมนะ
โอ้เจ้าก็เบิ่งในแบบแล้วยังสิถือเขาสิถือทางใด
แล้วก็ลืมกันมาผมแล้ว
เดี๋ยวจะไปใส่ใส่
คนหนึ่งได้ได้สามอันเนาะ
รถบ่
ตัดท้องบ่
เออ
ผู้ตัดผู้ตอกมันสิไวอยู่แบบนี้
เออเดี๋ยว
คนละแผนกโลด
กูก็เริ่มที่ได้
ย่างสบาย ระวังเด้อ
หัวลงก่อนเด้อ
อืม
ไปเจียน
แล้วแล้วคันว่าเจ้าลงได้ก็ลงแล้วนะแต่พัวลงก่อนนะ
พอแห้งแล้วเนาะ
พอลงก่อน
อืมคอยน่ะเฮ็ดนำบ่ได้
แป้นตัวนี้นะ ซึ่งเขากบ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 เอียงอะไรเนาะ
แปด
เอาเผา
สี่เมตร
ยาวอ่ะ ยาว
ประมาณสี่เมตรสี่เมตรไป
ผู้สูงนี่บ่ได้กบบ่เนาะนี่
มันคือแตก
ฮะ อีหยังแต่
ยังเชียนนะ
ใส่เบอร์
เพราะว่าผู้สูงนี่สิบ่ได้กบบ่หยัง
บ่ได้ก้ม พอดี
เฮิงอะ ทดสอบ
พอดี
พอดีเนาะ
เจ้าหน้าได้ก้ม
ตัวนี้นะ ผู้สูงนี่ได้กบ
เปลี่ยนซะ
เออ
นี่ครับ
ตามคือตัวเองนะยังตาม
น่าจะเอาวิดหัว
เรื่องนี้พอดีกับเจ้าของมันนะ
ล้วนแบบมัน
ของมันกับตียานี่
<laughs>
รู้จักอยู่ที่
ไป
เจ้าของมันน่ะ
รู้จักเบอร์แล้ว
อืม
น้องนุ่งเจ้าของ
เออ
อืม เอาไปมาน้องหนุ่มเจ้าของ
แม่นบ่
เออ มีแต่พี่น้องเจ้าของเนาะ
น้องเจ้าของ
คือว่าเราก็ไปจากบ้านอันนี้เราก็ แม่นแหละ
ก็เอ้ยแม่บุญเพ่งนี่ แม่บุญเพ่งกับน้อง
อืม แตะมันแตะคือแตก
อืม
มันคือจะแตกวะ ฮะ
ไม่
ไม่คิดได้
ถ้าเขาเห็นกันเนาะ
อืม พูดถึงมันแตกมันต้องราคาหนึ่งบ่ได้ ราคามันต้องถูกลง แปดบ่งาม
ที่ว่ามันมา
เหยียบไปเหยียบเลยแปดตัวมันสิขาด
มันกองตากแดดเลย
แล้วมันแตกบ่
มันขึ้นลื่นลงงาน
เกี่ยวกันบ่สร้าง
ยังวะ
แป้งแป้งในสร้างเขาสั่งมาเฮิงแล้วมันแตกแล้วมันเกี่ยวกันบ่
แม่นแตก
อ่า
ตากเลยตาก
เอามาตากแดดแล้วแตกเนาะ
มันตากแดด
แตกเลย
เออ
คืออยู่ในกองเขาเนาะ
งานนะ
มันอยู่ในโหมเลย
เพราะวันมาก็บ่แม่นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วบ่
เออในมัน ใน
ร้านไม้เขาก็ยังว่าไว้เฮิงแล้วมันสิขดมันสิงอ
มันวิดนะ
ไม่เสร็จนะ
เนาะเฮาบัดบ่ได้
นี่บอก
ไปยืมเลือดของเขาเนาะ
ตอกเลยเลยตัวนั้นสำนันมันเลยก็ตัดก็ได้
สั่งเขาเอามาให้
ไปบัดสิดุเลือกแต่ไปเลือกทีละแผ่นทีละแผ่น
ตัด
สิไปเลือกได้สิบ่มีแต่เขาจัดนั่นแหละ
ตัดโดดก็ได้
นอกจากไม้เขาสั่งเขาปาดเอง
ทีนี้
มาแล้วจับใส่ใส่ใส่เนาะ ใส่ใส่ใส่ยาก ผมได้ไว้ งาน
ลองดูบ่
อ่ะ
เป็นตั้งลง เป็นมาครับ
ลง สิเสียงก่อนจะปาก
แนวนี้ อันนี้คือแนวนี้
อ้าว
ได้กันเฮ็ดตั้งมานั่งเอาจากอัน ปัดแป้น
นั่นนี่เลย
นั่งอยู่เพื่อน นั่งอยู่ไส <laughs>
เก็บฟางแน่นอนหนึ่งเวลาปัด ลงลง
เออนะ ว่า คือของแฟนนั่นเอง ผมคนนี้ตัด
นี่เด้ ตัดแล้วบอก ตัดตัดแล้วเนาะ
ตัดแล้ว ตัดรถตัวนั้น
ฮะ ตัดขีดหรือเปล่า
ตัดนะ
ขีด
บ่รถ
บ่คิด
ฮะ
ตัดขีดเลยครับ การฝีมือแหละกับขีด การบ่ฝีมือแหละขีดได้
โอเคมันยังสุดไปสำเร็จเนาะขอบคุณขอบคุณที่ชมเด้อผู้ใดผู้ชมผู้ติดตามเนาะ มันนี่คันมัน คือที่เว้าหั่นแหละคันแป้นพ่อก็แล้ว อันนี้แป้นบ่พอต้องรอสั่งแป้น นี่แหละพี่น้องสวัสดี